น,นี่คบต่อหน้ำเหลือซมาซาลลนทำน้นหยุน้ำเปลี่ยนมสองเปลี่ยนเนียบอกอันนี้ก่อนแปนอ่ะกันเอาเบยนี้ข้อลเลยอันนี้เลยเขาเบร์เลยการที่กได้ได้ได้ทำน้า,นานยุง ทำล้วยุงเดือดขแล้ตัวูเหบมแล้วเปลก่นุงนี่็อีส้มอ่ะมมเป็นอันาอกนนวบุสมันเด็ดเป็นอันาอกแนวเนาะ เป็นนะไบางนานนอะไรบุสมปันตัวอัวยิ่งแพงนี่ไ่แซ่บบุสมปันเนาะบุสมปัน่แพง่ะปินบางนานบสุสมนาบสุสมนาบุสมกินแล้วัน กินแล้วน่าตลกเลยเยนโคตหลายเกนนี่จะเป็นเมื่อทีสามสีนเนาะหนีป็นข่าดางีสลบอกสลบอกสเกนสคดไลายมือซมที่ตัวนี้มือซมเมนามวมังซมแนวที่กบค่ายเลยนาวซม Bỏ đi <laughs> bỏ đấy nắng nhung, đi, đi to này nhung ở bên hm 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 เซลุึงดูเอาโคกมาบุ่งดูบวมมันดีขนาดเดี๋ยวชิปเป็นเอาดูเดี๋ยวชิปเป็นเซฟให้เดี๋ยวชิปเป็นคนซิมคนซิมคนซิมบ้างอันนี้เป็นกันทัลเล็กล็กประเทศลาวเอ่อซีซันหนึ่งเนาะอันหนึ่ง

มึงต้องว่าแซ่บเออผมมาๆๆมาครับมาดูต้องว่าแซ่บอื้อแซ่บเค็มปปิด